ปีใหม่นี้ชีวิตก็ต้องมีอะไรใหม่ๆดีๆให้ตัวเองบ้าง แน่นอนว่าถ้าพูดถึงธุรกิจที่ทำแล้วสามารถสร้างรายได้ดี ต้องนี่เลย WEDRINK แฟรนไชส์เครื่องดื่มและไอศครีมซอฟต์เสิร์ฟที่มาแรงสุดๆ เพราะมีสาขาในไทยมากกว่า สองร้อย สาขา หลายคนสงสัยว่าอะไรคือเคล็ดลับที่ทำให้ WEDRINK เติบโตและก้าวมาเป็นแบรนด์ชั้นนำของประเทศได้ในเวลาอันรวดเร็ว ก่อนอื่นเลยต้องพูดถึงเรื่องระบบบริหารจัดการ ซึ่ง WEDRINK มีความเป็นมืออาชีพมากทั้งการเซตระบบภายในร้าน เพื่อให้นักลงทุนสามารถเปิดร้านได้ทันที โดยไม่ต้องมีประสบการณ์ก็เริ่มธุรกิจนี้ได้ เหตุผลต่อมาคือการวิเคราะห์ทำเลให้ก่อนเปิดร้าน โดยเน้นกลุ่มเป้าหมายที่สำคัญ เพื่อให้นักลงทุนสร้างยอดขายได้ดี และที่สำคัญสุดคือทุกเมนูของ WEDRINK อร่อยมาก คุ้มค่าคุ้มราคา มีการคัดสรรวัตถุดิบอย่างดี มีไร่ชาและสวนผลไม้เป็นของตัวเอง ตอนนี้ WEDRINK เขามีจัดโปรโมชั่นฟรีค่าแฟรนไชส์ สาม ปี มูลค่ารวมกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ฟรีค่าตรวจสอบพื้นที่เริ่มต้นเพียงแค่ เจ็ดแสนสามหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งจะได้อุปกรณ์ไฟฟ้าและวัตถุดิบล็อตแรก พร้อมการเซตระบบภายในร้านให้ หรือถ้ามองเรื่องงบลงทุนก็ยิ่งชัดเจนว่าใช้งบลงทุนไม่สูง เริ่มต้นธุรกิจได้อย่างมืออาชีพ ด้วยวิธีการบริหารจัดการที่เข้าใจคนต้องการลงทุน เข้าใจความต้องการของลูกค้า รวมถึงการพัฒนาธุรกิจที่มีการปรับตัวให้สอดคล้องกับยุคสมัยอยู่ตลอดเวลา จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมใครๆก็พูดถึง WEDRINK และถ้าให้เลือกสักแบรนด์สำหรับลงทุน ชื่อของ WEDRINK นี่อยู่ในใจอันดับแรกๆที่คนต้องการลงทุนมากที่สุดด้วย คาดว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จะเป็นปีทองของ WEDRINK ที่จะขยายสาขาทั่วประเทศได้มากขึ้น สำหรับเพื่อนๆคนไหนอยากสร้างธุรกิจที่ประสบความสำเร็จได้เร็ว WEDRINK ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ตอบโจทย์ได้ครบทุกความต้องการ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมโทร ศูนย์ สอง เก้า สาม เก้า แปด หก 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 ลงทุนน้อยระบบบริหารจัดการดีต้อง WEDRINK เท่านั้น
ThaifranchiseCenter เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า หกร้อย แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า สามแสนห้าหมื่น คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด